รายได้ 16,000 บาทหากระบะแคปไว้ใช้งานปีใหม่ไม่น้อย ห้ามพลาดเลยคันนี้ ได้เป็นเกียร์ออโต้สภาพโคตรดี หายไปจากป้ายแดงแล้ว 200,000 กว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับพี่มิ้นอีกเช่นเดิมนะคะ วันนี้มิ้นอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะ สาขา1นะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก1นั่นเองนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์เช่นเดิมนะคะ ลูกค้า วันนี้นะคะมิ้นมีรถที่เข้ามาใหม่นะคะ เป็นสายกระบะนะคะ สายบรรทุกสายซิ่งนะคะ มาแนะนำให้ลูกค้าได้ดูกันนะ กับเจ้าตัวToyota Revo Smart Cab นะคะ ตัว 2.4 NT Z Edition คันนี้นะคะ ได้เป็นปี 2022 นะคะ ลูกค้า บอกเลยว่าคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วย มาแนะนำนะคะ มาอัปเดตรถที่เพิ่งเข้าใหม่นะคะ รอปรับสภาพให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะ มาแล้วมิ้นพาดูนะคะว่าเจ้าตัวนี้นะคะรถที่เข้ามาใหม่นะคะ รอปรับสภาพได้อะไรบ้างนะ ไฟด้านหน้าตัวนี้นะคะ จะมาพร้อมกับไฟแบบ multi-reflector มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพไฟใสๆกริบๆแบบนี้เลยนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ ลูกค้าได้เป็นสีโครเมียมนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็ตัดด้วยนะคะ สีดำนะ ถ้าบางคนบอกว่าจะเป็นแบบหน้าหมูหน้าหล่อนั่นเองนะคะ ด้านหน้านะคะ โครงสร้าง body ของตัวรถนะคะ เดิมๆเลยนะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะ มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กขอบ 16 นะ ตัวนี้นะคะ ติดตั้งมาจับกับตัวรุ่นของตัว NT ตัวนี้เลยนะ โลโก้ด้านข้างได้เป็นแบบ Hilux นะคะ Hilux Revo นั่นเอง กระจกนะคะ ลูกค้าตัวนี้จะได้เป็นกระจกแบบว่าไม่ได้เป็นปรับไฟฟ้านะคะ แต่ว่าจะได้เป็นกระจกสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถนั่นเองนะ มาพร้อมกับสัญญาณเตือนด้านข้างนะคะ กับที่จับ ประตูรถก็เช่นเดียวกัน จะได้เป็นสีดำนะลูกค้าได้เป็นสีดำเลยแต่มิ้นพาดูด้านในนิดนึงนะคะ เจ้าตัวToyota Revo Smart Cab คันนี้นะ ด้านในนะคะ ลูกค้าเป็น คอนโซลนะคะ ตัดด้วยสีดำมีแอร์แบ็กมาให้ 2 จุดนะ ตัวนี้นี่กล้องหน้า <coughs> ตัวนี้จะยังไม่มีกล้องหน้าจอนะคะ แต่ว่าจะเป็นหน้าจอแบบสัมผัสนะคะ เป็นแบบทัชสกรีนมาให้วิทยุ AM FM ฟังได้เลยนะ ตัวนี้ได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีดำนะ โครงสร้างของด้านหน้าของตัวรถนะคะ ลูกค้า นี่ body นะคะ เดิมๆรอยน็อตนะคะ รอย เม็ดอาร์ตนะคะ ฝั่งประตูด้านซ้ายนะ ยังไม่ได้มีการขยับแต่อย่างใดเลยนะ ตัวนี้นะคะได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สีบรอนซ์เงินสีเดิมๆจากโรงงานนะ ไฟด้านหลังนะคะเล่นเดียวกันนะคะ สภาพโคมไฟนะคะกรอบไฟตรงนี้นะคะ ไม่มีรอยบุบรอยแตกแต่อย่างใดนะคะ ลูกค้านี่นะด้านหลังนะคะ ติดตั้งกระบะ liner มาให้เรียบร้อยแล้วนะกันชนด้านหลังมีมาให้เรียบร้อยนี่ที่สำคัญนะคะ ไฟเบรกดวงที่3นะกรณีที่ลูกค้าเบรกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสัญญาณเตือนนะคะ ไฟเบรกดวงที่3นี่ มาพร้อมกับโลโก้ด้านหลัง Hilux Revo นั่นเองนะ Hilux Revo ตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นโฉมของตัว Z Edition นะคะ ซึ่งลูกค้าจะได้เห็นตรงสติกเกอร์ด้านข้างของตัวรถนั่นเองนะเดี๋ยวมิ้นพาดูนะคะตัวภายในนะของเจ้าตัว Toyota คันนี้ว่า มีอะไรที่ ให้ฟังก์ชันหรือว่าออปชันอะไรมาบ้างนะคันนี้นะคะลูกค้าจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ลูกค้าตัวนี้จะได้เป็นกุญแจแบบไขอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเน้นใช้งานนะแอร์นะคะจะเป็นแบบว่า ธรรมดาอยู่นะคะ หน้าจอแบบทัชสกรีนฟังวิทยุ AM FM ได้เลยนะคะ เน้นขับขี่กระจกใสๆอยู่เลยนะคะ ลูกค้านี่ภายในนะคะ ลูกค้าภายใน ด้านบนเพดานนะคะ ลูกค้าจะแบบว่าไม่มีรอยขูดรอยขีดหรือว่ารอย เขาเรียกอะไรนะแบบว่าร่องรอยของการขีดเขียนนะลูกค้าดูสะอาดมากเดี๋ยวเราปรับสภาพให้อีกทีนึงนะคะคันนี้รอปรับสภาพนะคะ ลูกค้ารับรองเลยว่ากริบแน่นอนนี่ ด้านหลังนะคะ ลูกค้าด้านหลังแคปสามารถที่จะเปิดได้นะคะแคปตัวนี้เปิดได้ แล้วก็ที่สำคัญนะตรงนี้เราเปิดให้ดูว่าเดี๋ยวชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะ เราจะใส่ไว้ตรงใต้เบาะแคปนั่นเองนะแต่ลูกค้าจะหาว่าเราจะไม่มีเบาะแคปเดี๋ยวรถที่รอปรับสภาพเสร็จพร้อมขายนะคะ ทางทีมงานเราจะนำแคปเขาเรียกน้ำเบาะแคปมาใส่ให้นะคะ ลูกค้านี่ดูโครงสร้างนะของตัวรถด้านข้างนะคะ ลูกค้าดูสวยมากนะคันนี้นะเป็นรถที่ เข้ามาใหม่แล้วก็เป็นปี 2022 ด้วยนะคะคันนี้บอกเลยว่าใครกำลังมองหาอยู่แล้วได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วย หายากมากนะคะที่จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะเดี๋ยวมิ้นเปิดให้ดูนิดนึงนะคะ ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยตอนนี้ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ คันนี้นะคะได้เป็นโฉมปี 2022 นะคะลูกค้าปี 2022 นี่นะ ตัวนี้นะคะ เลขไมล์ณปัจจุบันนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 81,575 โลนะคะณปัจจุบันตอนนี้นะคะนี่น่าจะตรงคอนโซลกลางเห็นไหมคะ สามารถดูเวลาได้นี่ก็จะเป็นที่แบบว่าเอาไว้สัญญาณเตือนนะคะ หน้าจอแบบทัชสกรีนนะ มีมาให้ครบๆเลยนะโครงสร้างด้านหน้าสวยๆ แบบนี้เลย บอกเลยว่าออกรถที่เพชรยนต์เรานะคะ ลูกค้าเรารับประกันตัวรถให้นะ ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำแต่อย่างใดนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลย แถมมีตรวจรายการของตัวรถให้อีก 274 รายการ มีใบเซอร์การันตีไว้ให้ลูกค้านะคะด้วยอ่ะเดี๋ยวมิ้นพาดูนะคะ ด้านหน้านะคะของ ตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะห้องด้านหน้าของตัวห้องเครื่องของกระบะคันนี้นะคะ ลูกค้านี่ body นะคะ ที่ครอบห้องเครื่องนะคะยังเป็นโลโก้ของ Toyota นะคะเดิมๆเลยนี่ฝากระโปรงด้านหน้านะคะลูกค้าฝากระโปรงด้านหน้ารอยน็อตนะคะรอยน็อตสีเดิมๆไม่มีรอย หมุนรอยไขแต่อย่างใดนะรอยเม็ดอาร์ตด้านบนนะรอยเหรียญบาทนะคะสติกเกอร์คำเตือนนะคะยังอยู่ครบถ้วนเลยนะทางฝากระโปรงด้านบนนะไม่มีการได้เปลี่ยนด้านหน้ามาแสดงให้เห็นว่ารถคันนี้ไม่ได้มีการชนหนักนะคะด้านหน้ามาแต่อย่างใดนะตรงนี้ก็จะเป็นที่ กันความร้อนนะคะลูกค้ากันความร้อนในห้องเครื่องนะสภาพยังดีอยู่เลยนะคะนี่โลโก้คานด้านหน้านะคะ ไม่มีรอยแต้มสีรอยขันน็อตนะคะหรือว่ารอยบุบรอยกระแทกเข้ามาทางด้านข้างและด้านหน้าแต่อย่างใดนะคะแล้วก็ที่สำคัญเราช่างเราตรวจเช็คนะคะ ห้องเครื่องของตัวรถนะคะไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกเลยนะเป็นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องดูแลเรื่องของเหลวเช็คแบตเตอรี่ให้ลูกค้าด้วยนะไม่ต้องกลัวเลยเรารับประกันให้และที่สำคัญนะคะออกรถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะลูกค้า เรารับประกันตัวรถให้ถึง 30 วันด้วยกันนะคะที่ลูกค้าล้อหมุนออกจากบริษัทเลยนะเรารับประกันให้ 30 วันนะคะ ไม่ว่าลูกค้านะจะอยู่ต่างจังหวัดนะคะไม่ว่าจะเป็น ทางเหนือใต้อีสานนะคะออกตกสามารถออกรถที่เพชรยนต์ได้นะคะลูกค้าเรามีบริการฝากเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่เลยนะและที่สำคัญเรามีบริการส่งฟรีรถสไลด์ให้ด้วยสนใจคันนี้นะคะเดี๋ยวมินบอกราคาอีกรอบหนึ่งนะตัวนี้นะคะได้เป็น Revo นะคะ Smart Cab 2.4 NT Z Edition นะคะปี 2022 สีบรอนซ์เงินคันนี้นะคะราคาที่ 449,000 บาทนะคะผ่อนเริ่มต้น 7,600 บาทเท่านั้นเองเครดิตดีจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะคันนี้นะรายได้ 16,000 บาทนะคะอยากได้รถกระบะไว้ใช้งานมิ้นมาแนะนำคันนี้เลยอ่ะสุดท้ายนะคะใครที่ อยากดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะลูกค้าช่วยกดไลค์กดติดตามในช่อง เขาเรียกช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะถ้าสนใจนะคะลูกค้า inbox ทักแชททิ้งข้อความไว้หรือว่าโทรติดต่อตามเบอร์ที่เราให้ได้เลยค่ะ